อ่าพร้อมนะครับอ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับผมนะมัดเฟนคงวันนี้ก็วันนี้ผมจะมารีวิวขวานดีๆกันนะครับ ขวานที่แรงๆอ่ะคุณผู้ชมก็ มีไหมเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีละอันก่อนวันคลิปนี้อาจจะรีวิวไม่หมดนะเพราะว่า ผมมีเยอะมากเดี๋ยวทีนี้ผมจะมารีวิวอ่ะ ขวานนี้ก็แล้วกันนะครับ ขวานสามหัวนะครับ ซึ่งอ่าราคาอยู่ที่ประมาณสามหมื่นกว่าๆนะถ้าเกิดซื้อไป คือวิธีการเอาออกจากตู้นะครับก็ คืออย่าเพิ่งเพิ่งโอ้ย นะครับวิธีการเอาออกจากตู้ก็คือเราต้องเปิดเปิดแท็บออกนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าผมให้ไว้ใครคือ คือผมไม่ให้ใครเปิดนะ เพราะว่า นะครับคือมัน คือของในตู้ห้ามเปิดนะครับ ของข้างนอกให้มีได้นะครับ ของในตู้เป็นของโชว์นะ แต่ผมเปิดได้คนเดียว ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูก่อนก่อน ก่อนอื่นผมจะรีวิวทั่วพื้นๆก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง จริงๆอันนี้ก็จะน่าจะเป็น ถามว่ามันดีไหมนะครับ ก็ดีนะครับ ดูผู้ชมดูดิ ดูนะครับ เร็วมากเลย เพราะว่ามันแพงไงชมดู ดูนะครับ ทีเดียวเลย อ่า เดี๋ยวผม ผมว่ามันเร็วนะครับ แต่แต่ถ้าเป็น วันนี้มีหลายแบบนะครับ ซึ่งผมก็สามารถหามาได้เรื่อยๆนะครับ อย่างไม่มีสิ้นสุด แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะทำ ทีละส่วนเนี่ย เราต้องคำนึงถึงอย่างอื่นเรื่องหนึ่งด้วย อ่ะ เอ้ย โอ้โห เสียไม้ ไม้ฟ้าไปอีกแล้ว แล้วจะไปวางตรงนี้ทำเพื่อ เออ กูเสียอีกแล้ว แล้วเงินผมก็หมดไปเยอะมากกับสิ่งนี้นะครับ เพราะว่า คือ คือผมนับเสียไปหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม อยากจะให้ชมรีวิวอย่างอื่นอีก สมมติว่าถ้าผมจะใช้ขวานดำนะครับ ซึ่ง มันมีราคาแพง แล้วก็ไม้สีขาวๆนะครับ คือมันก็ถามว่าผมมีมาอยู่ แต่มันหายากมากนะครับผู้ชม ซึ่ง มันไม่ได้หาง่ายแหละ เออ ไอ้สีขาวๆนะครับ ผม ผมว่าจะขายนะครับ แต่ว่ามัน แต่มันหายากเกินกว่าที่ผมจะขายได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านมาดูนะครับ อ่า อันนี้ก็ทั่วไปนะครับ ผมว่าผมจะนะครับ คือเงินผมจะหมดเอานะครับชมถ้าผมไม่ ขายของออกไปบ้างนะครับ ซึ่ง ซึ่งนะครับ ขวานที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ คือผมโดนโกงราคามาหลายอย่างแล้วก็ นะครับ กว่าจะได้ทีละอันเนี่ยมันยากนะครับ เออ บอกละ ซึ่งคลิปนี้ผมจะรีวิวสักสองสามอันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวอันที่มันดีๆกัน วันนี้คลิปนี้ผมจะรีวิวมา สามอันเลยแล้วกันนะ เออ เพราะว่าผมอยากจะ ผมอยากรู้ว่าไหนดีที่สุดนะครับ แล้วก็อีกสามอันที่เหลือเดี๋ยวจะเดี๋ยว part หน้านะครับ part หน้าก็จะมารีวิวให้นะครับ คลิปนี้ไม่มีตัดต่อแล้วนะครับ ก็ มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ซึ่งผมกำลัง ปั่นไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อไม้ไม้ขาวไอ้นั่นมาอีกนะครับ ซึ่งมัน ก็กินเงินพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่าออกนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาควันไอ้เนี้ยนะไปเก็บที่เดิม เพราะว่า นะครับใช้แล้วไปเก็บที่เดิมนะครับ คนอื่นไม่สามารถเปิดได้นะเพราะผมไม่ให้เปิด นะครับ เพราะว่าแต่นี้ผมจะมารีวิวให้ให้ดูกันก่อน นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว ผมเก็บไปแล้วกันนะครับ เปิดแท็บออกก็ต้องกันนะผมหาแท็บหายไปไหนโอ้ยนี่ โอเคใส่เข้าไปเหมือนเดิม จะใส่ไงก็ได้นะผู้ชม เพราะว่า ผมจะเอาแบบ ถ้าจะเอาแบบตั้งมันมันยากนะครับ แล้วผมคิดว่าทั้งหมดเนี้ยผมจัดน่าจะเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว ถ้าแบบตั้งอ่ะนะครับ ผมเสียเวลาเฮ้ย ขึ้นไปดี ตายแล้วนะครับ ผมเสียเวลาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ไม่เอาไม้แดงมา ไหนวะ ใส่เข้าไปเออนั่นแหละ ปิดฝาเลย อันเดียวก็ห้าทีละ เดี๋ยวผมมารีวิวอันต่อมากันดีกว่า ซึ่ง อันต่อไปผมจะรีวิวอันเด็ดๆนะครับ ถ้าผมได้อันใหม่ๆมาเนี่ยนะครับ มาอันต่อไปที่ผมจะรีวิวเนี่ย ก็ ผมอยากจะรีวิวอันนี้มากเลยนะ อันเนี้ยนะครับ ผมว่า แต่พอมันหายากไปไหมนะครับ
พอดีเลยไม่ว่าง
มันก็หายากนะครับ อืม
กินข้าวเสร็จกำลังเพล
อันนี้ก็ มาเดี๋ยวมารีวิวอันนี้กว่า ไม่เคยลองนะครับ
พอดีได้กินของหวาน
ไม่เคยลองเลย อยากรู้นะครับ
อร่อยดีอาม่าเขาบอก
แต่มัน แต่แต่อย่าหายกัน
ขอบคุณ
เสียวหลุดว่ะเออ
ขอบคุณมาก
อยากรู้ว่ะ
ไม่เคยกินไง
ตอนตัดจะเป็นยังไงวะ
บอกคนทำก็
บางอันมีเอฟเฟกต์นะครับ
อืม
นั่นไง อ๋อ เนี่ยตัดไม่ได้ โอเค
บอกลูกสาวว่างๆเขาทำ
นี่นะครับก็เป็นของสวยๆเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ หายากมากนะครับ ตัดไม่ได้นะ โอเค ก็ ครับ ก็จะได้ไขข้อสงสัย
เดินไปเดินมาเก็บ
เดี๋ยวผมอยาก ก็มีเท่านี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ได้สองบาท
เอาเอาใส่เข้าไป
ล็อกละบาท ล็อกละบาท
มันหายากนะ อันนี้มันหายากเออ
เหรียญบาทหนึ่งเอาเก็บสิ
ใส่เข้าไปดีกว่า ผมว่ามันจะไปหาซื้อขวานแดงมาอีกนะครับเออ
เออ
ขวานสีแดงอ่ะเออ ขวานไฟอ่ะครับ แต่มันเพื่อที่มันจะมา เกมนี้ผมว่ามันมีเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมดูดิ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นึง ตอนนี้มันตอนนี้ผมจัดไม่เรียบร้อย
มาอีกชิ้นนะ
ต้องจัดแบบนี้นะครับ
ไม่เอาไม่ไหว
ตอนนี้ผมจัดไม่เรียบร้อยเออ
มันบ่ค่อยมัก
มันต้องมานี้เนาะ
มันกินอิ่มข้าวอิ่มแล้วด้วยไม่ใช่อะไร
หรือยังมีบะหมี่อะไร
เนี่ยต้องประมาณเนี้ยเออ
ไหนบะหมี่
ผมจัดผิดที่นะครับ
ซื้อมาเมื่อวานไง
โอ้ยนั่นมัน
อันนี้เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวให้ดูนะครับ
เกาเหลาไม่ใช่เหรอ
ผมมีเยอะนะครับ
ไม่คือบะหมี่หมูตุ๋น
เดี๋ยวจะพาคนในเซิร์ฟมาดูด้วยนะครับ ตอนสามโมงอ่ะ
เออ
เออ ก็
สองถุงเหรอ
ถุงเดียว
โอ้โหเนี่ย
อ้าวแล้วทำไม
ไม่ตรงนะครับ
เจ๊ไม่ซื้อเผื่อมา
เสียงเสียงขโมยชิบหายเลย
ไม่เอาเจ๊กินไปแล้วไงเมื่อวาน
เพราะว่า เพราะบางที
อ่ะ
แต่ผมแนะนำนะครับ คนที่ชื่อว่าเคนเนี่ยนะครับ คือ คือเขาเนี่ยนะมาแบบแบบมาแอบขโมยของในตู้ผมไปหมดเลย แล้วผมก็ต้องมาซื้อใหม่หมดเนี่ยนะครับ รอบนี้ผมไม่อยากจะเปิด whitelist ให้เขาละเออ เพราะว่ารอบนี้ของมันเยอะกว่า แล้วมันเสี่ยงกว่านะครับ บางทีเนี่ยมันใช้ มันใช้วิธีการแบบยื่นอย่างนี้ไปไปหยิบกันได้เนี่ย เนี่ย เนี่ยมันหยิบได้นะ พวกเล่นคอมมัน มันแบบ มันนี้เนี่ยนะครับ คือ คือ คือมันจะแรงกว่ามือถือมันหยิบได้ ซึ่งผม ซึ่งมันมีร่องมันแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ แก้ร่อง แต่ถ้าเป็นพวก พวกแบบคนอื่นน่ะนะครับ
กำลังนอน
ก็ได้ ก็ได้ แต่ผมว่า
นอนพักผ่อนอีกคนหลับไปแล้ว
รู้สึกว่าแบบไอ้คนที่ไม่ไว้ใจก็คือเคนเนี่ยนะครับ
คนที่ขึ้นมาเช็ด
คนที่มันชอบโทรมาป่วนบ่อยนะครับ เออ
ห้องเราอะหลับ
คือผม ว่าแบบ ไอ้คนนี้นะครับ อืม แล้ว แต่บางทีเนี่ยนะครับ สมมติว่าถ้ารอบ ถ้ารอบนี้หายอีกที ผมจะไม่เก็บ ผมจะไม่สะสมขวานนะนะ มัน มันยิ่ง หายากนะครับ อืม ร่องมันนี้โคตรเสียวเลยดิ มันทำบั๊กได้ง่ายนะ เอาร่องให้เล็ก เออเนี่ย แต่นี่อ่ะ
เพิ่งเปลี่ยนผ้าเอง
นะ ตอนหนูซื้อต่อเนี่ยนะครับ
ซักไปซักซักไป ยิ่งทำ
อ่ะ วันนี้
ไม่แสบตา
ประมาณนี้มัน โอ้โห ผมว่าแบบเดิมดีกว่าคุณผู้ชม แต่มันเกินมานะครับ เออ เนี่ยแบบนี้เออ ครับประมาณนี้กันนะ แล้วเดี๋ยวผมเอาอันนี้ปิดอีกที เพราะว่า บางทีพวกแบบ พวกถ้าบางทีมันเปิดให้ ให้ไง แล้วแบบ แล้วบางทีมัน มันหยิบได้ นะครับ คือ ถ้า คือ ถ้าผมจะมาห้ามก็มันก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่า มันเอาไปหมดแล้วอะเออ แล้วบางทีมันคืนมาไม่หมด หายฟรีๆนะครับ ผมซื้อมาก็แพงด้วยนะครับ เออ หนึ่งแสน จริงๆ ราคา ราคามันหมื่นกว่า มันไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าขายพวกหนึ่งหมื่นเนี่ย คุ้มอยู่ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ขอไม่เท่านี้กันเจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่านะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ เออ ไอ เนี่ยนะครับ ไม้สีขาวเนี่ยนะครับ ใคร ใครเอานะ คอมเมนต์มาได้นะ ผมก็ขายประมาณ ประมาณสองหมื่นกว่าในเกมนะ เออ ก็ เออ นะครับ คือจริงผมว่าจะเอาไม้ฟ้าขายแต่แม่งไอสัตว์หายไปตรงนี้หมดแล้ว
ม
โอีเค นะครับ คลิปหน้าถ้าผมได้ขวานอะไรมาใหม่ๆก็
มันมีสีเนื้ออีกผืน
เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับโอเค
หนูก็ซักเอง ตากตอนนี้จะได้แน่น
นะครับ